เมื่อเรามีร่างกายบรรดาแต่พุทธบริษัทสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้มีอย่างหนึ่งนั่นคือบาป ทุกคนต้องมีบาปมีไหมคุณอะ มี เก็บไว้กระเป๋าไหน ทุกคนต้องมีบาปจะนึกว่าฉันพูดแต่ฉันไม่มีบาปเนี่ยล่อมาเยอะเหมือนกัน เห็นไหม เหมือนกันทุกคนต้องมีบาปฆ่ามดก็บาปฆ่ายุงก็บาปฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็บาปใช่ไหม ถึงแม้เราไม่ทำใหญ่ทำเล็กมันก็ชีวิต มดก็หนึ่งชีวิต ปลาก็หนึ่งชีวิตคนก็หนึ่งชีวิตมันก็ชีวิตเหมือนกัน กลัวความบาปของทุกคนต้องมีนี่เป็นของน่ากลัวถ้ามีบาปอยู่บรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าเราตายที่กำลังของบาปสูงขึ้นมันจะนำลงมาอบายภูมิกลัวใหญ่กว่านั้นนะน่ากลัวมาก ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกนิดเดียวแล้วก็แย่ แย่หรือไม่แย่ขนาดไหนก็ตามเราก็ถอยไม่ได้ตามกฎของกรรมจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม แต่ว่าเรามีความดีนิดหน่อยก่อนตายแล้วก็ไปสวรรค์ถ้าบังเอิญไปสวรรค์ทั้งๆที่มีบาป มีบาปพ่วงอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเวลาก่อนตายจิตนึกถึงกุศลไปสวรรค์ก่อน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็พุ่งลงนรกใหม่ แล้วก็ทุกข์อีก นั่นขบรรดาญาโยมพุทธศาสนาทั้งหลายตัดสินใจตัดร่างกายเสียไม่ต้องตัดอย่างโคติกะนะ คือคำว่าตัดค่อยๆตัด เห็นว่าร่างกายเป็นของไม่ดีเป็นของน่ากลัว แล้วเข้าไปจับกิเลสให้เป็นเครื่องพ้น คือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่ต้องทั้งวันนะ วันตื่นเช้าแป๊บนึกแป๊บเดียวพอแล้ว ที่วันนี้อาจจะตายก็ได้อาจจะตายวันนี้พรุ่งนี้มะรืนก็ได้แต่เราก็ไม่แน่ใจคิดว่าจะตายวันนี้เป็นเสมอ ทำงานทุกอย่างให้ครบถ้วน ทรงความดีให้ครบถ้วนตามที่ทำได้ความดีก็คือว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ต้องหนักนัก แล้วก็พยายามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าได้กำหนดสิบจะดีมาก กำหนดสิบมีอะไรบ้างทางกายก็หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พูดผิดในกามแถมแถมศีลห้าอีกหน่อยแล้วก็สี่ไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจามีสี่ไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบไม่ยุยงส่งเสริมก็แตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาเหลวไหล ทางจิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมเขาไม่ให้เราไม่เอา แล้วก็ไม่คิดจองล้างจองผลาญใครยอมรับนับถือคำสอนพระเจ้าโดยตรงแค่นี้ก็หมดสิบ ถ้ารักได้ศีลห้าบริสุทธิ์ จะเป็นพระโสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสัตตคตง ถ้าได้กำหนดสิบขั้นต้นอันอย่างกำหนดสิบอย่างหยาบจะเป็นพระโสดาบันขั้นกลางที่เรียกว่าโกลังโกละ ถ้าหากว่าได้กำหนดสิบอย่างละเอียดคือคุมอารมณ์อยู่โดยไม่ต้องระมัดระวัง อย่างนี้ละเอียดจะเป็นพระโสดาบันขั้นละเอียดที่เรียกว่าเอกวิชี ถ้าทำได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกสิ่งที่น่ากลัวคืออบายภูมิจะไม่มีแก่ทุกท่าน บาปทั้งหมดไม่ผลทุกคนตายจากความเป็นคนไปสวรรค์หรือพรหม จะลงมาก็แค่มนุษย์เวียนไปเวียนมานิดหน่อยสองสามชาติก็ไปนิพพาน